สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลลาลีกาสเปนล่าสุดกันดีกว่า ก็เป็นเกมนัดที่ 35 ประจำเช้าวันเสาร์ที่ 8 พฤษภาคม ปรากฏว่าเรอัลโซเซียดาดครับเปิดบ้านเอาชนะเอลเช่ไป 2-0 ครับ โดยที่เกมนี้เนี่ยเอลเช่ทีมเยือนเล่นไป 11 นาทีก็ลาอูกูตีครับเป็นฟิลของทีมก็โดนใบแดงไล่ไปครับ คราวนี้ก็เลยเป็นที่ของเจ้าบ้านครับ ยิง 2 ลูกรวดเลยครับ จากอาริส อิลาสตอนโดในนาทีที่ 72 แล้วก็มิเกลโอยาซาบาลยิงปิดท้ายในนาทีที่ 90+2 พาเจ้าบ้านคว้า 3 แต้มไปได้ นั่นก็เลยทำให้ตอนนี้เรอัลโซเซียดาดก็ยังยึดอันดับที่ 5 ของตาราง หลังจากเก็บเพิ่มเป็น 56 คะแนนยังยึดโควต้าที่จะไปฟุตบอลยูโรปาลีกในปีหน้าได้อย่างเหนียวแน่น ส่วนทางเอลเช่หลังจากแพ้ไปก็ยังคงอยู่อันดับที่ 19 ครับรองบ๊วยมี 30 คะแนน แต่ว่าก็ยังคะแนนเกาะกลุ่มกันอยู่นะฮะในโซนท้ายตารางยังคงต้องลุ้นตกชั้นกันต่อไปในอีก 3 นัดที่เหลือของเอลเช่ และในส่วนของดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ยังคงเป็นเลโอเนลเมสซี่จากบาร์ซ่าที่ยิงไป 28 ประตู เดี๋ยวส่งท้ายกันด้วยโปรแกรมนัดที่ 35 ฮะ ดึกๆวันเสาร์ที่ 8 พฤษภาคมก็จะมีอาราเบสเปิดด้านเจอกับทางเลบันเต้ แล้วก็คู่ซูเปอร์บิ๊กแมตช์ตอน 3 ทุ่ม 15 นาที บาร์เซโลนาจะเจอกับทางอาตเลติโกมาดริด ตามด้วยกาดิสเปิดบ้านเจอกับทางฮูเอสกาแล้วก็บิลบาวเจอกับโอซาซูน่านั่นเอง ไปที่วันอาทิตย์ที่ 9 พฤษภาคมมีเกตาเฟ่เจอเอบา บาเลเซียพบบายาโดลิด บีริวเปิดบ้านเจอเซลตาบิโกแล้วก็อีกหนึ่งคู่บิ๊กแมตช์เรอัลมาดริดจะเจอกับทางเซบีย่าตอนตี 2นะฮะ แล้วก็คู่สุดท้ายของสัปดาห์นี้จะเป็นเช้าวันอังคารที่ 11 พฤษภาเบติสเปิดบ้านเจอกับกรานาดา